ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางจินตนา สายัณห์ ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเนินทอง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ท่านที่ 1 นางสาวพิมชนก รัตนพร ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสลุย ท่านที่ 2 นางอาริยากองช่าง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเนินทอง ท่านที่ 3 นางอัชราตุมรวัฒน์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคันธทรัพย์ ดิฉัน นางจินตนา สายัณห์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนประชาพัฒนา อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ด้านการสอน ชั่วโมงการสอนตามตารางสอนรวมจำนวน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจำนวน 6 กิจกรรม องค์ประกอบที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาและมีสมรรถนะในการเรียนรู้ และสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ และมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและสร้างแรงบันดาลใจ 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้เด็กได้รู้จักการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ให้มีทักษะและกระบวนการคิด และค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง 1.4 สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับปรุงประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และสามารถร่วมสร้างนวัตกรรมได้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และนำผลการวัดการประเมินผลการเรียนรู้ มาใช้แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้อย่างถูกต้องและเหมาะสม 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน และนำผลมาแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ และพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะ และการเรียนรู้ 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมและความเป็นไทยที่ดีงาม โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาของผู้เรียนได้ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาของผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ข้าพเจ้าร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และสร้างภาคีเครือข่าย ข้าพเจ้ามีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และวิธีการสอนที่จะส่งผลให้มีการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพของผู้เรียน 3.2 การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 3.3 การนำความรู้และความสามารถในการใช้ทักษะที่พัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการนำความรู้ความสามารถมาใช้ในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อให้มีการพัฒนาในการจัดการเรียนรู้ คุณภาพของผู้เรียน และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ผลจากประเด็นท้าทาย การแก้ไขปัญหา การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กนักเรียน ชั้นอนุบาลปีที่ 1 โดยใช้ชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จากปัญหาที่พบ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมตามแผนการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยจำนวน 18 แผน เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัย 2.1 เชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับอนุบาลปีที่ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเนินทอง ไม่ต่ำกว่า70%ได้รับการแก้ไขปัญหาการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ผู้เรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเนินทอง ไม่ต่ำกว่า70%มีทักษะในด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่สูงขึ้น 2.2 เชิงคุณภาพ ผู้เรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเนินทองจำนวน 16 คน มีทักษะในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่สูงขึ้น ด้านความยืดหยุ่น ความคล่องแคล่ว มีความสามารถในการควบคุม ด้านการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา และด้านการรับรู้โดยการใช้ประสาทสัมผัส หลักฐาน ร่องรอยที่แสดงถึงการบรรลุถึงตัวชี้วัด 1. คู่มือการใช้แผนการจัดกิจกรรมเกมการศึกษามิติสัมพันธ์ 2. คู่มือการใช้แบบประเมินความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก 3. บันทึกการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 4. วิจัยในชั้นเรียน 5. ภาพการจัดกิจกรรมเกมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอการประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางจินตนา สายัณห์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเนินทอง เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ